ไป่ทาคนเยือนไทยในรอบ 3 ปีหลังได้รับอิสรภาพ เตรียมเล่นละคร 3 เรื่องค่ะ กลับมาเยือนไทยอีกครั้งในรอบ 3 ปีสำหรับนายแบบเมียนมา ชื่อดังไป่ทาคนที่ก่อนหน้านี้ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง หลังประเทศเมียนมามีรัฐประหาร เป็นเหตุที่ทำให้ถูกจับกุมตามมาตรา 505 ความผิดในฐานะอารยะขัดขืน โดยการหยุดงานประท้วงเข้าร่วมสนับสนุนหรือกดดันให้เจ้าหน้าที่ของรัฐหยุดงานประท้วงนั่นเองค่ะ ล่าสุดวันที่ 10 ธันวาคม 66 หลังถูกปล่อยตัวไปทาคนก็ได้เดินทางมาประเทศไทยและเปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ณ โรงแรมทีธารา งามวงวาน เกษตรนวมินทร์ หลังได้รับรางวัลหนุ่มหน้าตาดีที่สุดประจำโลกในประจำปี 2021 จัดอันดับโดย TC Sandal ค่ะ ไปทาคนได้เปิดเผยว่าการเดินทางมาประเทศไทยรอบนี้เป็นการมาพักผ่อน และสะสางงานที่ค้างไว้ตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดปัจจุบันยังมีผลงานละครไทยบ้านเกิดเมียนมา และมีซีรีส์ที่ประเทศกัมพูชา รวมไปถึงในเดือนกันยายน 2566 นี้ ก็กำลังจะเซ็นสัญญาที่ประเทศจีนอีกด้วยค่ะ นอกจากยังมีละครไทยติดต่อไปทาคนมามากถึง 3 เรื่อง จึงต้องทำให้เรียนรู้ภาษาไทยเพิ่มเติมมากขึ้น ก่อนจะกล่าวกับแฟนคลับชาวไทยว่า ไม่สามารถพูดในเรื่องของประเทศตัวเองได้ พร้อมขอบคุณแฟนคลับที่มาต้อนรับที่สนามบิน และกล่าวขอโทษที่ตนอาจจะดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวา เนื่องจากพักผ่อนน้อยนั่นเองค่ะ